เบิ่งนี่คือบ่สุก บัดแล้วก็สุกจนสิเละ <laughs> เราบ่จักใจมันเนาะ บ่รู้ใจหมักทุเรียนว่ามันสุกขนาดไหน ค่อยแซะออก สงสัยลูกนั้นก็คงจะสุกแล้ว ตัดส่วนเอาแบบนี้เพราะว่าเราจั่งสิได้ปาดเอาเนื้อมันง่าย เราก็เอ็ดลิ้นไป <laughs> เอ็ดลิ้นเอ็ดโหไปเนาะ เราก็ประสบการณ์ คือเราจะได้รู้ว่าเราต้องปอกจั่งใด เราต้องเรียนรู้ประสบการณ์ให้มากที่สุดเรื่องทุเรียน ธรรมดามันต้องแซะเอาออกแบบนี้ได้ นี่เห็นเพิ่นเอ็ดนะต้องเอ็ดแนวนี้ ปาดคางสอยคางมันออก แล้วก็แบบมันก็จะมาแงะวางใด ทำไมจุกๆวางนี้ ประสบการณ์ฉันนะเนี่ย ฉันก็จะต้องหักปอกทุเรียน เพราะว่ากินดูก็ต้องเอ็ดเป็น เป็นแต่กินบ่ได้ เพิ่นว่าต้องเป็นแหละ เอ็ดเป็นพร้อมก็ต้องได้กินพร้อม ถ้าเอ็ดบ่เป็น มัวแต่ท่านำหมู่น่ะบ่ได้กินพี่น้อง ถ้ากินแต่นำหมู่น่ะบ่ได้กิน โอ้ยว่า นี่ มึงเนาะ อุ๊ย มันแบบนี้ใช่ไหมอืม เรียบร้อยค่ะ อืมยังบ่ได้เรียบร้อย โอ้ยกว่าจะได้กินได้พี่น้องเอ้ย ปอกทุเรียนบ่แม่นของง่ายๆเลย ว้าว จึก <laughs> ว้าย สวยมากเลย โอ้ย คักคักคัก เนื้อมันเหลืองคักเหลืองอร่ามคัก ขนาดเลยพี่น้อง โอ้ ทุเรียนพันธุ์นี้ สงสัยเพิ่นสิเอิ้นว่าก้านยาว เพราะว่า ผิว ผิวมันน้อยๆ ผิวอันหนามมันน้อยๆหั้นนะ ถ้าเป็นหนามใหญ่ๆเขาจะเอิ้นว่าเป็นหมอนทอง อืม เอากล้องมาใส่เด้อ เราต้องเตรียมกล้องมาใส่พี่น้อง เราต้องใส่กล้องไว้ ว่าตัวนี้มันจะพอดีกิน อืม มันจะบ่สุกมาก ผิวมันดีดีพี่น้อง ผิวสวยงามอลังการเลย อืม วันนี้ไม่เละนะ วันนี้นะ เป็นสวยๆเลย จะไม่ทำให้มันเละ <laughs> จะใส่กล่องไว้อย่างนี้ โอเค เรียบร้อยแล้ว เปลือกเขาก็ เขาก็ต้อง ก็ต้องผ่าแบบนี้ อันนี้เขาก็สอยข้างสอยอันนี้มาสอยกลางมันออก วันนี้เขาก็มาซับโป๊ะโป๊ะข้างหลังกัน งัดออกมาแบบนี้ วันนี้ภารกิจ ผ่าทุเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลานทุกคู่ทุกคน เอามักทุเรียนแซ่บๆมาให้กิน ตัวนี้นะถูกใจขนาดเลย เพราะว่านุ่มๆ อ่า มันมันแต่บ่หวานหลาย แต่พอดีพอดีพี่น้อง ขอบคุณนะคะ